สวัสดีค่ะ คุณกรภัทรคะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะ วันนี้ตลาดก็อ่าย่อลง
ก็จริงๆก็ก็ถือว่าโอเคนะครับแม้ว่าจะเป็นภาพของการปรับฐานลงมานะครับเพราะยังเหลือประเด็นเสี่ยงเรื่องนึงก็คือเรื่องกรีซนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวดัชนีก็ทำไฮวันนี้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งแปดจุดสี่สี่ นะครับก็ข้อดีก็คือมันมีการ break high ของสัปดาห์ก่อนหน้าไปนิดนึงนะครับตอนนั้นเราทำไว้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งแปดจุดสามสี่ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภาพของการปิดที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปด จุดก็ถือว่าเป็นการยกโลขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นภาพของตลาดโดยรวมนะครับยังไม่ได้เสียนะครับในเทรนด์ของการฟื้นตัวระยะสั้นนะครับเพียงแต่ว่าเทรนด์หลักเนี่ยนะครับจำเป็นต้องเบรกผ่านที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้ได้นะครับซึ่งเป็นเส้นแนวต้านค่าเฉลี่ยนะครับเส้นสองร้อยวันเจ็ดสิบห้าวันนะครับถึงจะทำให้ตัวตลาดมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับหลักๆตลาดคงกังวลในเรื่องตัวประเด็นกรีซนะครับคืนนี้นะครับก็น่าจะมีพัฒนาการออกมานะครับถึงความคืบหน้าของการเจรจานะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าเป็นกลางนะครับจนถึง
ค่ะ
positive surprise นะครับเป็นกลางก็คือไม่มีบทสรุปอะไรออกมานะครับตลาดก็ถือว่าซึมซับปัจจัยนี้ไปพอสมควรแล้วนะครับผมคิดว่า downside จะไม่เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีบทสรุปอะไรบางอย่างออกมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็น positive sign ต่อตลาดนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ sentiment ตลาดค่อนข้างพลิกโผก็คือประเด็น ไอ เค โอ นะครับ
ค่ะ
ไอ เค โอ ที่ยังคงขึ้นธงแดงไทยอยู่นะครับ
ยังไม่พอใจอ่า
ก็ ก็ทำให้ตัวตลาดค่อนข้าง negative surprise นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสัญญาณของตัวทางการในช่วงสองวันก่อน สองสามวันก่อนหน้านี้นะครับคิดว่านะครับอาจจะไม่ขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะยืดไปให้เราแก้ไขถึงพฤศจิกาของปีของปีนี้นะครับผมนะครับแต่ท้ายสุดแล้วยังคงปักธงแดงเราไว้เหมือนเดิมนะครับก็หมายความว่าหุ้นในกลุ่มท่าอากาศยานนะครับแล้วก็สายการบินเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะครับเป็นภาพของการย่อลงมาในสั้นแต่จริงๆแล้วเรื่องราคาหุ้นผมคิดว่าตอบรับไปค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับตั้งแต่เดือนกุมภานะครับที่ช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วราคาหุ้นของกลุ่มสายการบินกับตัวท่าอากาศยานเนี่ยจากประเด็นตรงนี้คิดว่าดาวไซด์จะไม่เยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวมาตรฐานอื่นๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมาตรฐานตัวฝั่งอเมริกานะครับที่ตัวการบินไทยนะครับก็ก็ยังคงมีอยู่นะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรนะครับตัว เอฟ เอ เอ นะครับหรือว่าตัว อี เอ เอส เอ เนี่ยนะครับซึ่ง อี เอ เอส เอ เนี่ยมีบางฝ่ายกังวลนะครับสำหรับตัวมาตรฐานการบินของยุโรปนะครับแต่จริงแล้ว อี เอ เอส เอ เนี่ยนะครับเวลาให้ภาพ negative นะครับก็
ค่ะ
จะให้เป็นรายสายการบินไปนะครับ
อืม
อาจจะไม่ได้รับผลกระทบทั้งหมดแบบนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่าโอกาสที่เห็น downside เพิ่มเติมจากประเด็นนี้เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ทำให้ sentiment ตลาดโดยรวมเป็นภาพการย่อลงมานะครับ หุ้นแนะนำนะครับที่ตามมันต่อตัวแบงก์ก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับวันนี้
ค่ะ
Kbank ก็ฟื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ
ค่ะ Kbank อ่าใช่ค่ะเด้งขึ้นมา
ครับผมฟื้นขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทก็ยังเป็นภาพการ sideway ออกด้านข้างนะครับ
ค่ะ
นะครับตัว SCB ก็เหมือนเดิมยังคงแนะนำซื้อลงทุนได้ครับราคาปิดที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับทั้งสองตัวตัว
ค่ะ อืม
Workpoint นะครับก็เป็นภาพการเดินหน้าต่อนะครับ
ค่ะ
ขึ้นมาที่บริเวณ
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบจุดเจ็ดห้า นะครับ
ค่ะ
ก็ก็น่าจะมีเทรนด์ที่ไปต่อได้นะต้านก็ดูที่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับกับ สี่สิบห้า บาทนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็เป็นภาพของการย่อลงมาตามตลาดนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานตัว พี เอฟ ใช่ไหมคะ
ตัว Property Perfect เนี่ยนะครับ
อ๋อ อืม
ที่บอกไปนะครับคือถ้าหลุด หนึ่งจุดศูนย์ห้า ก็ต้อง stop loss ก่อนนะครับเพราะเราเล่นเก็งกำไรนะครับผม
ออกโอเค อืม อ่ะ ได้ได้
ครับมาดูตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับอย่างที่พี่บอกไปเมื่อวานนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยตัวดัชนีเองไม่ควรย่อหลุดนะครับที่บริเวณเก้าแปดเก้านะครับหลุดมาเราต้องล็อก
ค่ะ
profit ก่อนนะครับแล้วภาคเช้าเนี่ยนะครับยืนได้จนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับหลังจากนั้นมีแรงขายลดความเสี่ยงออกมาก็ก็ต้องหลบไปก่อนนะครับก็ล็อก profit หน้า
ค่ะ
long ไปนะครับกำไรจะไม่เยอะมากประมาณ ห้าถึงแปด point นะครับตรงส่วนนี้
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็คือรอดูก่อนนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยดูสถานะใหม่อีกทีนึงสำหรับตัว
ค่ะ ซีรีส์ เอ็ม
เอ่อ ซี ดี เอ็ม นะครับ
ค่ะ
ตัวทองคำนะครับยังคงเอ่อมีแรงฟื้นขึ้นมานะครับซึ่งน่าสนใจเหมือนกันสะท้อนว่าตัวตลาดกำลังมองประเด็นหนี้กรีซเนี่ยนะครับในเชิง negative นะครับทองคำยังถูกแรงหนุนเข้ามานะครับขึ้นมาที่แนวต้านประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแล้วนะครับ
ค่ะ
ใกล้ๆนะครับเอ่อรอ break out นะครับการ break หนึ่งพันสองร้อย เหรียญไปหน้า follow long นะครับไปที่แนวต้านบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม นะครับแนวรับอยู่ที่
อืม
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ครับ
หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะคะ
ครับผม
โอเค ได้ค่ะ คุณกรภัทรขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ นั่นเป็น